สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้สถานที่แปลกนิดนึงออกมานอกสถานที่นะครับ พอดีรอครูฟ้าใหม่มาซ้อมกีฬาที่โรงเรียนนะครับ ก็เลย เปลี่ยนที่กันนิดนึงในการถ่ายวิดีโอนะครับ วันนี้ผมมากับรองเท้าคู่ใหม่นะครับ นี่ นี่เริ่มค่ายใหม่กันนะครับกับ Xtep 160x 5.0 Champion นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้า super shoe จากทางค่าย Xtep นะครับจากแดนมังกรนะครับเมืองจีนของเราเช่นเดิม โดยเจ้ารุ่น 160x เนี่ยมันถือว่าเป็นซีรีส์แข่งขันนะครับของทาง Xtep ซึ่ง ตอนนี้มาถึงรุ่นที่ 5 แล้วแต่รุ่นที่ 5 เนี่ยคือมันมีรุ่น 1.0 2.0 3.0 และข้ามที่ 5.0 นะครับโดยที่คนจีนก็ถือว่าเลข 4 มันไม่ใช่เลขที่เป็นมงคลเท่าไหร่ นะครับก็ รุ่น 5.0 แหละ แต่เอาจริงๆก็คือรุ่นที่ 4 นะครับ ซึ่งซีรีส์ 160x เนี่ยมันเป็นซีรีส์ทำความเร็วที่ตอนแรกเนี่ยออกมาเทียบเท่ากับระดับของ Nike Vaporfly หรือว่า Adios Pro Saucony Endorphin Pro พวกนี้เอ้ยเออใช่ Endorphin Pro ประมาณนี้นะครับ คือเป็นซีรีส์ตัวท็อป แต่มันคือ super shoe ใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่เราทราบปัจจุบันมันมีรองเท้าที่เหนือกว่าตัวท็อปขึ้นมาอีก ที่เราเรียกกันว่า hyper shoe นะครับไม่ว่าจะเป็นAdios ไอ้ไม่ใช่ Adizero Prime X นะครับAlphafly หรือว่า Endorphin Elite อะไรพวกนี้ครับ ทางจีนก็มีเหมือนกัน ซึ่งทาง Xtep นะครับ 160x ก็จะมี Pro Series ซึ่ง Pro Series เนี่ยจะเริ่มมีมาในรุ่น 2 นะครับ อันนี้กลับประวัติไปก่อนเนาะ รุ่น 2 รุ่น 3 ซึ่ง 3 Pro เนี่ยถือว่าดังมาก ๆ เลย แล้วก็ 5 Pro อีกตัวหนึ่ง แต่วันนี้ของผมไม่ได้เป็นตัวซีรีส์ Pro นะครับ เป็นตัว 5.0 เฉย ๆ หรือที่ว่าทางแบรนด์เขาจะเรียกว่า 5.0 Champion นะครับ มาเปิดกล่องดูกันดีกว่า เดี๋ยวดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือตัวกล่องเนี่ยถือว่าทำแน่นหนาดูสวยงามมากสมราคาการเป็น super shoe ตัวท็อปนะครับด้านหลังก็จะมีตัว size chart ซึ่งผมยังแนะนำทุกท่านว่าเวลาดู size chart รองเท้าจีนให้ดู EU เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องดู US ไม่ต้องดู CM ไม่ต้องดู UK ไม่ต้องดูใดดู EU อย่างเดียวนะครับ มีเสียปัดลงแค่นี้เลยรองเท้าจีนง่ายๆนะครับเทคโนโลยีที่เด่นๆ ก็จะมี Xtep 8 นะครับ มีแผ่น T700 Carbon Fiber นะครับ แล้วก็เป็นยาง CPU Also มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ซื้อเองนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะพวกเนี้ย เดี๋ยวเอากล่องไว้ก่อน สีตอนนี้คือมันจะมีอยู่ 2 สี แต่ว่าเออเขามีสีใหม่เข้ามาวางจำหน่ายแล้วแหละแต่ไม่แน่ใจว่ามีเข้ามา ในทางการหรือยังนะครับ แต่ว่าเห็นร้านฮิวเริ่มมีกันละ คือเจ้า Xtep เนี่ย สีที่เขาออกวางขาย 2 สีแรกเนี่ยมันคือสี ส้มนะครับ สีส้มๆเหลืองๆที่หลายท่านก็น่าจะเห็นกันที่เป็นสีโปรโมทหรือสี OG นะครับ ตัวนั้นก็คือตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสี นี้สีขาวนะครับ ซึ่งสีขาวมันจะมีลูกเล่นที่เหนือกว่าสีส้มอยู่นิดนึงไม่ได้เหนือกว่าหรอกเรียกว่าเป็นลูกเล่นของเขาคือ เห็นไหมเขามีการสลับสีกันในสีที่เป็นสีไฮไลท์ของคู่นะครับ เป็นสีส้มกับสีเขียวก็จะมีการ เล่นสีที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยข้างซ้ายเนี่ย ลิ้นจะเป็นสีส้ม เอาโซเป็นสีส้ม และ เอาโซจะเป็นสี เขียว ส่วนข้างขวา เอาโซสีส้ม ลิ้นสีเขียว แล้วก็ insole สีเขียวนะครับ นี่ป้ายไม่ได้แกะเลยนะครับ มาเดี๋ยวแกะป้ายแกะอะไรก่อน ออกก่อนนะครับ เอ้ยป้ายเขาทำมาดีนะ ผมว่ามันเป็นแบบ ดึงออกได้ น้ำหนักผมแอบชั่งมาแล้วล่ะก่อนตอนที่ได้รองเท้ามานะ คู่นี้นะครับไซส์ของผมใส่ไซส์ 45 นะครับ 45 ถ้าเทียบเป็นสากลก็คือ 11 US 29 เซนติเมตรนะครับ เท้าซ้ายของผมยาว 27.8 เท้าขวายาว 28 เซนติเมตรนะครับ ใส่ตรงไซส์ที่ 11 US 45 EU 290 คู่นี้ผมเลือกใส่ตรงไซส์นะครับ มาดูกัน น้ำหนักผมชั่งไซส์นี้น้ำหนักอยู่ที่ 236 ถึง 237 กรัมนะครับ ข้างหนึ่งก็ถือว่าต่ำกว่า 240 กรัม ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบาเลย ก็อาจจะไม่ได้เบาเท่า 361 Flame 2.0 แต่ก็เบาประมาณ Flame 2.5 นะครับ หนักกว่า Vaporfly นิดหน่อย แต่ก็เบาระดับเดียวกับ Adios Pro 2 ประมาณนั้นนะครับ พื้นตามสเปคกันนะครับ เขาบอกว่าทำมาจาก Xtep 8 ซึ่ง Xtep 8 เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีรองรับแรงกระแทกของเขา ซึ่งในตัว Top Xtep 8 จะทำจากโฟมพิซซ่า พิซซ่านะครับ PISA พิซซ่านะครับ เหมือนที่สอบพิซซ่าที่เป็นกรณีกันนั่นแหละโอ้ก็นอกเรื่องเนาะ แต่ก็ผมเป็นครูก็พูดนิดนึงอ่ะ ซึ่งเจ้าโฟมพิซซ่าตัวนี้เขาเอามาผ่านกระบวนการ supercritical ที่อุณหภูมิและความร้อนที่เป็นแรงดันขีดจำกัดยิ่งยวดนู่นนี่นั่นทำให้เกิดกระบวนการแตกขยายนั่นแหละครับตามกระบวนการของเขานะครับ ก็พูดไปเร็วๆซึ่งจะแบ่งเป็น 2 ชั้นนะครับ บนล่าง ความแน่นมันจะแน่นประมาณหนึ่งไม่ใช่นุ่มแบบนุ่มสบายขนาดนั้นนั่นจะแน่นๆนิดนึงก็คล้ายๆกับโฟม Quick Frame CQT นะครับของ361 Flame อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันพูดตรงๆมันคือรองเท้า segment เดียวกันนะครับ คือ segment ของ Vaporfly ของ Flame ของตัวนี้ของ Adios พวกเนี้ยนี่สวยงามนะนี่ โอ้โหหมุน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 สวยงามมากสวยงามมาก น้ำหนักเบาโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือพี่นุกมนุษย์ตะขาบนะครับ ได้บอกไว้ว่า มันมีตัวแผ่นตัวนี้เห็นไหมครับ นี่แผ่นตัวนี้ แผ่นคาร์บอนของเขาแผ่นคาร์บอน T700 แต่ T700 ของ เจ้า 5.0 Champion มันจะไม่เหมือนกับ 5 Pro 5 Pro จะเป็นแบบ full plate ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น full plate เหมือนกันยาวถึงหน้าเท้าเลย แต่เขาจะมีการเจาะรูที่แผ่นคาร์บอนหน้าเท้าเพื่ออะไรเพื่อให้แผ่นมัน มีการงอตัวที่ง่ายขึ้นนี่เห็นไหมมันจะมีงานงอตัวที่ง่ายขึ้นจะไม่ได้แข็งมาก และการงอตัวง่ายขึ้นปุ๊บพอนักกีฬาที่ไม่ใช่ elite แบบผมเนี่ยเป็นนักกีฬาทั่วไปนะครับ แบบผมเนี่ยนะก็คือวิ่งแบบ pace 4 5 6 อย่างเงี้ยมันจะยุบตัวง่ายขึ้นงอตัวง่ายขึ้นส่งตัวแรงมากขึ้นและรองเท้าที่แผ่นแข็งๆมากๆแล้วเกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นไหมครับคือมันจะงอตัวยากแล้วบางครั้งถ้าความเร็วไม่ถึงมันเหมือนแผ่นมันไม่ทำงานแต่เนี้ยแผ่นมันจะทำงานง่ายขึ้นงอตัวง่ายขึ้น แล้วก็การที่เขาจะมีปีก Carbon ด้านในรองเท้าตรงเนี้ย ตามที่พี่นุกบอกนะครับก็คือจะช่วย คนที่เท้าล้มนะครับเท้าล้มในก็จะช่วยได้ ตัวนี้จะเสริมความมั่นคงให้นะครับและตรงปลายนิ้วก้อยเขาจะมีการเสริมปีก Carbon ออกมานะครับทั้งสองด้านนะนี่ ที่นิ้วก้อยนะครับแล้วเขามีการยุบ ไม่ได้การยุบเป็นการเจาะเซาะร่องนะครับเซาะร่องของเขาจะเป็นการเซาะร่องด้านข้างเท้าด้านนอกซึ่งตรงเนี้ยเวลาที่เราวิ่งทำความเร็วอ่ะเราจะลงด้านนอกอยู่ละ และตรงเนี้ยพอการที่เขาเซาะด้านนอกออกกับเสริมแผ่นข้างในตรงเนี้ย คนที่เท้าล้มผมว่าเป็น super shoe ที่เหมาะกับเขานะครับนี่ นะครับก็มีหลายท่านไปพิสูจน์มาแล้วนะครับ แล้วอะไรอีก upper แผ่น T700 เขาเนี่ยจะบอกว่า มีความแข็งอยู่ระดับหนึ่งนะถึงไหมนั่นแล้วจะเห็นว่ามันจะมีการให้ตัวที่ง่ายขึ้นอ่ะ ก็จะเป็นมิตรกับเท้ามากขึ้นนะครับน้ำหนักเบาดีมากๆเลย ขอดู insole ถอดได้นะครับไม่ได้มีการแปะกาวอะไรเลย insole เป็นโฟมนะ ไม่ใช่ฟองน้ำนะเป็นโฟมและมีความเด้งประมาณหนึ่งเลย นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นโฟมอะไรเป็น P-Bax หรือเป็นพิซซ่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเจาะรู ระบายอากาศ ที่ตัวแผ่น insole นะครับ ใส่กลับไป insole ก็น่าจะมีแรงส่งดี upper ของเขาเนี่ยจะเป็น upper แบบ lightweight นะครับแล้วก็จะบางมากบางมากเป็น upper สีขาวเนี่ยบางจนทะลุเห็น insole ด้านใน เลยทีเดียวนะครับนี่ บางมาก อ่ะ น้ำหนัก247กรัม246กรัมการบุส้นน่ะเขาบุส้นมาค่อนข้างเต็มนะครับนี่จะเห็นว่าบุส้นค่อนข้างเต็มไม่ได้เป็นล็อกแบบตัว U หรือว่าเป็นพอร์ตๆจะเป็นบุส้นมาค่อนข้างเต็มซึ่งตรงเนี้ยผมว่าดีนะ heel cup มีความแข็งแรงดี เลยแล้วก็มีแง่งๆอย่างเงี้ยเหมือน เน็กเปอร์เซ็นต์เหมือนเฟรมเลยตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับเป็นแบบบาง แล้วก็มี screen size 1145 เอ้ยรอบนี้ไซส์ US ตรงด้วยนะเดี๋ยวมาลองใส่ดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงขออนุญาต ลืมเลยพื้นยางเขาเป็น CPU Rubber Outsole ซึ่งมีความเหนียวและมีความแข็งประมาณนึงเลยก็คือยางของรองเท้าจีนนะเอาจริงๆนะครับคือมันทนทานระดับใช้เป็นพันกิโลได้อยู่แล้วแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าเขาให้มาเต็มมากเลย เอาโซเนี่ยคือให้มาถึงขอบเลยนะนี่ ให้มาถึงขอบทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ สุดขอบหน้าหลังตรงนี้ก็คือทนทานหายห่วงแน่นอนแล้วโฟมเนี่ยผมดูลักษณะโฟมเขามีความแข็งแรงไม่น่าจะมีการฉีกขาดได้ง่ายเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับอ๋อแล้วรุ่นนี้มีรูร้อย runner loop นะครับท่านที่ชอบร้อย runner loop แบบผมเนี่ยสบายแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยว เฮ้ยผมจะบอกว่าเรื่องไซส์อ่ะ อย่าไป เพิ่มอย่าไปลดนะคือไซส์มันสากลมากเลยรุ่นนี้คือไซส์สากลมากคือ ดู EU ผมยังแนะนำดู EU อยู่เพราะว่า US ผมไม่แน่ใจว่ารองเท้าจีนเขาจะปรับมาตรงหรือยังหรือว่าดูเซนติเมตรเนี่ยอันนี้เซนติเมตรไม่ตรงอยู่แล้วนะครับแต่คือคู่นี้45 หรือ 11 US เนี่ยมันเท่ากับ Nike Adidas เลยนะครับมันจะไม่เหมือน 361 ที่จะ over นิดๆอันนี้มันจะไม่มีความ over ของไซส์จะไม่ oversize นะครับ เดี๋ยวใส่ข้าง อ่ะ ดูกัน นี่มันเหลือแค่นี้ ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ขออภัย มันจะเหลือประมาณนี้นะครับมันจะไม่ได้เหลือเยอะในข้างนี้ถ้าข้างขวาผมจะเหลือน้อยกว่านี้นิดนึง นี่ แล้วเนี่ยการกระชับอ่ะคือผมจะบอกว่ามันเป็น super shoe ที่ใส่ง่ายเพราะว่าสังเกตไหมนี่ดูเห็นไหมครับว่าเนื้อเท้าผมไม่ได้เกินขึ้นมาอย่างเนี้ยคือตัวแพลตฟอร์มของเขาค่อนข้างกว้างและก็ตัวทั้ง upper ทั้ง insole และ insole เนี่ยชั้นบนไอเอาโซ midsole ชั้นบนเนี่ย มันจะรองรับตัวฝ่าเท้าด้านในของเราพอดีเลยนะครับจะไม่มีการว่าใส่แล้ว รู้สึกว่าเท้าตกขอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยตัวเนี้ยผมชอบเรื่องความมั่นคงน่าจะดีมากๆเดี๋ยวลองใส่ข้างแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูกัน นะครับว่าเป็น อย่างไร เฮ้ยแต่ ขอชมนิดนึงว่าตัว upper เนี่ยดีจริงคือมันไม่แคบไม่กว้างไม่ใช่รองเท้าที่หน้ากว้าง มากๆเหมือนรองเท้าจีนทั่วไปแล้วก็ไม่ได้หน้าแคบเหมือนรองเท้ายุโรปนะครับ ประมาณ ASICS นะหน้าเท้าผมว่าประมาณ ASICS มาเดี๋ยวถ่าย นี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า Xtep 160x 5.0 Champion นี่ข้างขวาเท้ายาว 28 นะครับใส่รองเท้าเบอร์ 45 จะเหลือเท่านี้นะครับซึ่งเป็นการเหลือระดับปกติซึ่งสามารถไปวิ่งมาราธอนได้เลยนะครับเหลือ 1 นิ้วโป้งแล้วจะเห็นว่าเนี่ยเท้ามันไม่ตกขอบนะครับไม่มีการตก ตรงนี้ถือว่าความมั่นคงดีมากเนื้อโฟม ลองใส่ดู นะครับ จะเห็นว่ามันยุบตัวไม่ได้เยอะนะครับมันจะไม่ได้ยุบตัวเยอะแล้วก็แรงเด้งดีนะแรงส่งดีมากเขาบอกว่า energy return ของเจ้าโฟมตัวนี้มันอยู่ที่ 85% ซึ่ง 85% เนี่ยเยอะมากเลยนะครับก็เทียบเท่ากับพวกตัวโฟม ของพวก 361 นะครับประมาณกันเลย นะครับ 85% จะเห็นว่าผมว่ามันไม่ได้เป็นรองเท้าที่นุ่มยวบนะ มันนุ่มแน่นนุ่มแน่นคล้ายๆเฟรมแหละคล้ายๆเฟรมมันจะมีความนุ่มแน่นในการสวมลองเหยียบไปนะครับ จะเห็นว่ามันจะไม่ได้ ยุบเยอะนะครับ ความนุ่มจะไม่ได้นุ่มเท่ากับเจ้า Epic Beat Swift นะครับ ไม่นุ่มเท่า Epic Beat Swift แต่ นุ่มกว่า 361 เฟรมอ๋อ ผมรู้ละ มันความนุ่มแน่นคล้ายๆกับ 361 Furious ตัวสีแดงของผม เป็นนุ่มแน่นประมาณนั้นเลยนะครับ ไม่ได้นุ่มยวบ นะครับ แต่การตอบสนองดีนะ แล้วก็ตัว outsole เนี่ย มันมีการยึดเกาะที่ดีมากเลย แต่ผมชอบ upper มากเลย upper ใส่สบายมาก เข้าเท้าผมมากเลยอะ โหถือว่ายอดเยี่ยม แต่เดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้เอาไปวิ่งกันนะครับ เพราะว่าร่างกายไม่ค่อยพร้อมเมื่อไหร่ไปเที่ยวเพิ่งกลับมายังเหนื่อยๆอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปวิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังกันว่า เจ้า Xtep 160x 5.0 Champion ใส่แล้ว รู้สึกยังไง เดี๋ยวขอลอง stride ดูสั้นๆแล้วกันนะ เฮ้ย มันเด้งมากเลย แล้วการยึดเกาะนะครับ วิ่งในพื้นปูนที่เป็นสนามปูนขัดมันอย่างเงี้ย ไม่ลื่นนะ แล้วยิ่งลงหน้าเท้าเงี้ย คือรู้สึกว่าแผ่น Carbon มันทำงานง่ายทำงานเร็วมาก อ่ะลองหลายๆพื้นผิวไว้นะ แต่พื้นอย่างงี้ก็ลื่นหน่อยแหละ พื้น หินอ่อนเงี้ยนะ แต่เรื่องการหักเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรเงี้ย ถือว่าดีแล้วแรงเด้งดีมากเลย เด้งส่งดีนะครับแผ่นครับแล้วมั่นคงอ่ะยืนไม่มีรู้สึกเอียง เลยไม่เอียงเลยในการยืน มั่นคงเหนียวมากก็ ตอนนี้ นะครับ วันนี้ 12 12 ยังทันอยู่ซื้อได้ใน Shopee นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แต่รู้สึกไซส์มีถึงแค่ 44นะตอนนี้ 45 จะหมด เหนื่อย <laughs> มีถึง 44 ก็เดี๋ยวลองไปเลือกซื้อกันดูแล้วกันนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆนะครับ หลังลงโค้ดส่วนลดแล้ว เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ไปดูกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น super shoe ที่ คุ้มค่าน่าใช้นะครับ ควรมีครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่